สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้กันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะรับลูกท่านนายกนะคะสนับสนุนพลังงานสะอาดค่ะเดินหน้าปลดล็อกการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ชนิดติดตั้งบนหลังคานะคะเพื่อที่จะลดต้นทุนค่าไฟฟ้าส่งเสริมการให้ภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจใช้พลังงานสะอาดนะคะดร.ณัฐพงษ์รังสิตพลค่ะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยได้สั่งการให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมเดินหน้าแก้ไขกฎหมายปลดล็อกให้การผลิตพลังงานไฟฟ้าจาก Solar Rooftop ไม่เข้าข่ายโรงงานที่ต้องขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานอีกต่อไปนะคะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการแก้ไขกฎกระทรวงค่ะคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในปีพ.ศ. 2567 นี้นะคะโดยการแก้ไขกฎหมายดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามแนวนโยบายของรัฐบาลค่ะผลักดันให้ทุกภาคส่วนเนี่ยใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะคะเพื่อที่จะยกระดับระบบพลังงานไฟฟ้าไทยให้มีความเสถียรยั่งยืนเป็นพลังงานสะอาดและราคาถูกนะคะซึ่งก็จะเป็นจุดแข็งสำคัญค่ะที่จะตอบสนองกติกาสากลแล้วก็ช่วยดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะและก็ยังเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศแบบ Zero Carbon นะคะและนโยบายอุตสาหกรรมเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืนคู่ชุมชนนะคะของคุณพิมพัทราวิชัยกุลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่สนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดมุ่งพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสร้างบรรยากาศในการลงทุนนะคะและก็เน้นย้ำในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้แก่นักลงทุนให้มากที่สุดนอกจากนี้ค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมยังได้ประสานข้อมูลกับภาคเอกชนนะคะอาทิภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ภาคศูนย์การค้านะคะภาคโรงแรมแล้วก็ภาคบริการพบว่าความต้องการในการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าราคาพลังงานเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะโดยขณะที่ต้นทุนการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยคุณผู้ชมก็คือมีราคาถูกลงค่ะคุณผู้ชมทำให้ในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคธุรกิจเนี่ยประสงค์ที่จะติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ชนิดติดตั้งบนหลังคาเป็นจำนวนมากนะคะเช่นอาคารโรงงานก็ดีนะคะศูนย์การค้าโรงแรมมหาวิทยาลัยเป็นต้นนะคะซึ่งตามกฎหมายของโรงงานเดิมกำหนดว่า การติดตั้ง Solar Rooftop ที่มีกำลังผลิตเกินกว่า 1,000 กิโลวัตต์หรือว่า 1 เมกะวัตต์เนี่ยเข้าข่ายเป็นโรงงานต้องขอรับใบอนุญาตนะคะ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเทคโนโลยีการผลิตโซลาร์เซลล์มีการพัฒนาไปรวดเร็วมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมทำให้สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้ในปริมาณมากนะคะ โดยใช้จำนวนแผงเซลล์แสงอาทิตย์หรือว่าพื้นที่ติดตั้งลดลงกว่าเดิมค่ะถึง 2.7 เท่าเมื่อเทียบกับปี 2557 นะคะ อีกทั้งยังมีมาตรฐานควบคุมด้านของความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การปลดล็อกดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมไม่เพียงแต่จะช่วยลดต้นทุนในการประกอบธุรกิจเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม และยังสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะได้เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ 62,500 ต้นนะคะ นับว่าเนี่ยเป็นการผลักดันให้ผู้ประกอบการเนี่ยเกิดการขับเคลื่อนทางด้านของธุรกิจอย่างสมดุลและยั่งยืนใน 4 มิตินะคะ ทั้งทางด้านของความสามารถในการแข่งขันภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคธุรกิจต่างๆด้วยนะคะ นอกจากในเรื่องของ Solar Rooftop แล้วนะคะคุณผู้ชม กรมธุรกิจพลังงานก็ได้มีการเตรียมจับมือ 5 หน่วยงานนะคะ ลุยติดตั้ง EV Charging Station ให้ได้มาตรฐานรองรับผู้ใช้รถ EV นะคะ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาเปิดเผยถึงแผนการรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าว่าในปี 2567 กรมธุรกิจพลังงานมีแผนที่จะจัดทำมาตรฐานติดตั้งทางไฟฟ้า และกำหนดกรอบการให้บริการการติดตั้ง EV Charging Station รวมถึงการลงนาม MOU ระหว่าง 5 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้แก่กรมธุรกิจพลังงานนะคะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะลดชนิดจ่ายน้ำมันกลุ่มดีเซลนะคะ หัวจ่ายน้ำมันกลุ่มดีเซลให้เหลือ น้ำมันดีเซล B7 นะคะ เนื่องจากเป็นน้ำมันที่สามารถใช้กับรถยนต์มาตรฐานยูโร 5 ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ แล้วก็น้ำมัน B20 นะคะ โดยเริ่ม 1 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาระบบ e-service ค่ะ เพื่อที่จะยกระดับการบริการประชาชนนะคะ มีแผนส่งเสริมการลงทุนในธุรกิจใหม่ของผู้ประกอบการในห่วงโซ่อุปทานน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่มุ่งไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนของประเทศนะคะสำหรับผลการดำเนินงานในปี 2566 และแผนการดำเนินงานในปี 2567 โดยภาพรวมยังได้ดำเนินการปรับปรุงมาตรฐานคุณภาพของน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เป็นมาตรฐานยูโร 5 เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2567 เป็นต้นไป มีการส่งเสริมการติดตั้ง EV Charging Station นะคะ ภายในสถานีบริการน้ำมันนะคะ โดยนายสราวุธแก้วตาทิพย์ค่ะ อธิบดีกรมการธุรกิจพลังงานก็ได้กล่าวเสริมว่านะสำหรับการส่งเสริมการติดตั้ง EV Charging Station ภายในสถานีบริการน้ำมันเนี่ยนะคะ เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่จะใช้ค่ะ เพื่อการจะทำให้กระบวนการอนุมัติอนุญาตเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะคะ จากการร่วมปรับกระบวนการของแต่ละหน่วยงานให้มีเวลาสอดคล้องกันรวมถึงปรับข้อกำหนดมาตรฐานไฟฟ้าให้สอดคล้องกันทั้งกรมธุรกิจพลังงานเองนะคะสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน แล้วก็ทั้ง 3 หน่วยงานไฟฟ้าในประเทศไทยนะคะได้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้านครหลวง แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพักไปชมคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ หลายคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนนะคะ บางคนก็นอนน้อยเกินไป บางคนก็อาจจะนอนเยอะเกินไปนะคะ ทีนี้ก็เลยมีคำถามว่าการที่เรานอนเยอะเกินไปเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพหรือเปล่านะคะ ไปชมเลยกับคลิปนี้นะคะ นอนมากเกินไปเสี่ยงภาวะซึมเศร้าจริงหรือไม่ค่ะ
สาเหตุที่ทำให้คนอาจจะนอนหลับมากเกินไปก็มีได้หลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขาดการนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ บางคนอาจจะอดหลับอดนอนมาบ่อยๆนะครับ รวมถึงผู้ที่ทำงานเป็นกะนะครับ อาจจะขาดการพักผ่อนอย่างพอเพียง แล้วก็ผู้ที่มีเรื่องของความผิดปกติของฮอร์โมนนะครับ หรือเป็นเรื่องของนาฬิกาชีวิตของการนอนนะครับ ซึ่งอันนี้จะทำให้ผู้ที่มีอาการดังกล่าวก็อาจจะนอนหลับได้แทบจะตลอดเวลาแม้กระทั่งเป็นการทำงานหรือการพูดคุยหรือบางครั้งในช่วงระหว่างที่ขับรถนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่างๆได้นะครับ นอกจากนี้ผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีปัญหาการนอนได้เช่นกันนะครับ เช่นผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าก็อาจจะมีเรื่องของการที่นอนทั้งอาจจะนอนไม่หลับก็เป็นไปได้ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการหลับมากเกินไปรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลา ไม่อยากที่จะตื่นขึ้นมาทำอะไร อยากจะนอนแทบทั้งวัน รู้สึกง่วงเพลียแม้เราจะหลับมาอย่างมากเพียงพอแล้วตื่นขึ้นมาแล้วอาจจะงัวเงียหรือไม่สดชื่นหรือบางครั้งอาจจะรู้สึกสมาธิหรือความจำแย่ลงนะครับอาจจะรู้สึกเพลียทั้งวันไม่ค่อยจะมีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์อาจจะหงุดหงิดง่ายนะครับทำให้มีปัญหาทะเลาะกับบุคคลอื่นๆเป็นประจำ สำหรับการนอนเนี่ยส่วนหนึ่งนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้เช่นกันและในทางกลับกันนะครับผู้ที่เป็นซึมเศร้าเองก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีภาวะนอนมากได้เช่นกันนะครับ ก็มักจะมีการสอบถามประวัติเพื่อดูเรื่องของลักษณะการนอนก่อนเพื่อที่จะหาสาเหตุว่าสาเหตุของการนอนมากนั้นอาจจะเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าพบว่าอาจจะเป็นสาเหตุของสุขลักษณะการนอนที่ไม่ถูกต้องอย่างนี้นะครับแพทย์ก็มักจะมีการให้คำแนะนำเพื่อปรับสุขลักษณะการนอนให้ถูกต้องมากขึ้นก่อนเช่นการพยายามเข้านอนให้เป็นเวลาสม่ำเสมอนะครับหรือการปรับเรื่องของกิจวัตรประจำวันก่อนการเข้านอนและส่วนที่สามารถที่จะไปปรับได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ เรื่องที่จะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากคลิปที่เปิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในเรื่องของการนอนหลับของคนเรานี่เองนะคะคุณผู้ชม โดยราเชล ราซาร์ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนอนนะคะจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะคะได้กล่าวว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวนะคะที่เต็มใจจะอดนอนแล้วก็มีผู้คนอีกจำนวนมากตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าค่ะเนื่องจากว่าอาการนอนไม่หลับหรือปัญหาการนอนหลับเพียงเล็กน้อยที่เกิดจากปัญหาต่างๆเช่นกรดไหลย้อนตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะคุณซาลัสกล่าวว่าจริงๆแล้วความต้องการในการนอนหลับของคนเราเนี่ยจริงๆยังคงอยู่นะคะแต่มนุษย์เรามักจะนอนหลับได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะคะซึ่งอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้านะคะภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนนะคะเสี่ยงเบาหวานชนิดที่2เสี่ยงความดันโลหิตสูงโรคหัวใจแล้วก็ปัญหาด้านความจำแล้วก็สมาธินะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยดูแก่กว่าวัยได้อีกด้วยนะคะและนี่ก็คือ วิธีที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะแล้วก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าวิธีเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะนำคุณผู้ชมไปสู่เส้นทางการนอนหลับที่ดีขึ้นได้นะคะอันดับแรกค่ะคุณซารัสบอกว่าให้หมั่นสังเกตเวลาค่ะโดยปกติเนี่ยคนเราจะใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีในการนอนหลับหลังจากไฟดับนะคะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงเวลานั้นคุณยังคงพลิกตัวไปมานะคะหลังจากผ่านไป 20-30 นาทีให้ลุกขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปอ่านหนังสือหรือไปฟังเพลงผ่อนคลายจนรู้สึกง่วงแล้วค่อยกลับไปนอนที่เตียงต่อนะคะ 2 ค่ะอย่าประมาทคาเฟอีนค่ะคาเฟอีนครึ่งหนึ่งจากกาแฟชาหรือโคลาที่คุณผู้ชมชอบดื่มนะคะจะต้องใช้เวลาเกือบ 6 ชั่วโมงจึงจะออกจากร่างกายนะคะโดยที่นักวิจัยพบว่าการที่คุณเนี่ยดื่มกาแฟนะคะดื่มคาเฟอีนในช่วงเวลากลางวันอาจจะทำให้คุณผู้ชมนอนหลับยากขึ้นหรือบางครั้งก็อาจจะนอนไม่หลับเลยนะคะ 3 ค่ะอย่าใช้แอลกอฮอล์ช่วยในการหลับนะคะคุณซาร่ากล่าวว่าประมาณ10%ของผู้สูงอายุเนี่ยคุณผู้ชมจะชอบใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อช่วยในการนอนหลับนะคะซึ่งตอนแรกก็เหมือนจะช่วยได้นะคะแต่ทำไปทำมากลับจะยิ่งอันตรายซะอีกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีงานวิจัยบอกว่าการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนเนี่ยอาจจะทำให้คุณหลับเร็วก็จริงแต่ว่าจะช่วยลดระยะเวลาในช่วงเวลาที่คุณจะหลับลึกนะคะให้มันน้อยลงก็อาจจะส่งผลต่อในเรื่องของความจำแล้วก็สมาธิได้นะคะ 4 ค่ะปรับพฤติกรรมเพื่อสุขอนามัยในการนอนหลับนะคะคุณซารัตบอกว่าผู้สูงอายุจำนวน1ใน5ค่ะมักจะไปพึ่งยานอนหลับจากร้านขายยานะคะโดยไอตัวยานอนหลับเนี่ยคุณผู้ชมมักจะมีตัวยาแก้แพ้อยู่ด้วยนะคะอาจจะทำให้เกิดอาการง่วงนอนในตอนกลางวันได้นะคะซึ่งก็เป็นอันตรายมากๆเลยซึ่งคุณสารัตก็แนะนำว่า ให้ทำด้วยวิธีการเหล่านี้นะคะคือปรับวิธีการเหล่านี้อันดับแรกเลยให้ใส่ชุดนอนที่ดูผ่อนคลายลงสักนิดหนึ่งนะคะอย่าใส่ชุดที่มันดูรัดหรือดูแน่นเกินไปนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ตึงเครียดอย่างเช่นการคุยเรื่องของธุรกิจการงานอะไรต่างๆก่อนนอนอันนี้ไม่ควรทำนะคะหรือคุณผู้ชมอาจจะจัดห้องนอนให้เป็นระเบียบนะคะบางคนเนี่ยชอบที่จะไปทำงานในห้องนอนนะคะมีโต๊ะมีอะไรมีเอกสารอะไรเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าให้จัดระเบียบนะคะในห้องนอนของตัวเองนะคะเอางานเอาอะไรออกไปข้างนอกให้หมดนะคะอย่าทิ้งของที่รกๆเอาไว้ในห้องนอนนะคะเพราะว่าจะช่วยให้การนอนหลับของคุณเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างน้อย 30 นาทีก่อนที่คุณจะนอนหลับมีคนติดนิสัยแบบนี้เยอะมากค่ะคุณผู้ชมก็คือพอปิดไฟปุ๊บก็ยังไม่ละทิ้งจากโทรศัพท์ของตัวเองนะคะยังอยากจะจับอยากจะเช็คนู่นนี่นั่นก่อนที่จะนอนเป็นหยดสุดท้ายนะคะแต่ว่าคุณซาร่าบอกว่าไม่ควรทำนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแสงไฟแบบนี้เนี่ยการจ้องแสงจากโทรศัพท์ก่อนที่คุณจะนอนเนี่ยอาจจะทำให้นาฬิกาภายในสมองคุณเสียไปเลยนะคะ 5 ค่ะการแก้ไขปัญหาสุขภาพนะคะสภาวะต่างๆที่มีผลต่อการนอนหลับของคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะแล้วก็ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะอย่างเช่นการกรนนะคะหรือว่า อาการที่เสียดท้องอะไรแบบนี้ก็คือให้ไปเช็คกับแพทย์นะคะหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่รู้สึกว่าจะมีอาการกรนซึ่งจริงแล้วคนที่นอนหลับเนี่ยบางครั้งก็ไม่รู้หรอกว่าเรากรนหรือเปล่านะคะก็ให้เช็คกับคนที่นอนห้องเดียวกันนี่แหละนะคะว่าจริงๆแล้วเรากรนมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าหากว่ามีอาการกรนมากๆเนี่ยก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะดูว่า เรามีปัญหาการหยุดหายใจขณะหลับหรือเปล่านะคะ 6 ค่ะการบำบัดพฤติกรรมที่เรียกว่า CBT ค่ะซึ่งจะเป็นการฝึกร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณนะคะเพื่อที่จะให้การนอนหลับของคุณเนี่ยลึกมากขึ้นคือทำให้หลับลึกมากขึ้นนั่นเองนะคะโดยเขาบอกว่า CBT เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่ายานอนหลับอีกนะคะคุณผู้ชมก็คือการฝึกแบบนี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถนอนหลับได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับเลยแต่ว่า CBT เนี่ยจะมีบริการบำบัดอยู่ในพื้นที่ที่คุณไปรักษาหรือเปล่าอันนี้ต้องให้แพทย์คอยแนะนำนะคะและ 7 วิธีสุดท้ายถ้าเกิดว่าทำมาทั้งหมดทุกอย่างแล้วคุณผู้ชมไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยนะคะคุณสารัตก็บอกว่าต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า 7 วิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะคะถ้าหากว่ายังช่วยอะไรไม่ได้อีกเนี่ยก็ให้ลองไปพบแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับดูว่าวินิจฉัยดูซิว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าทำให้สุขภาพของเราเนี่ยเสียหลังจากการนอนไม่หลับหรือเปล่าอันนี้ก็ให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยกันแล้วกันนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เอ๊ะ ใครไลน์มา
แม่ ยุงลายมา
ฮะ ยุงไลน์มา ฮะ
ช่วยกัน ปิด ปรับ เปลี่ยน ปล่อย ปฏิบัติ
รับทราบปฏิบัติ
ใครไลน์มาก็ไม่สำคัญเท่ายุงลาย เพื่อลูกห่างไกลไข้เลือดออก เพราะยุงลายมันร้ายกว่าที่คิด
รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อยุคประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมได้มีการลงทุนร่วมทุนสร้างซีรีส์ประวัติศาสตร์นะคะของทางฝั่งเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะถ้าเป็นคนที่อายุต่ำกว่า 30 เนี่ยอาจจะจำไม่ค่อยได้หรือบางทีอาจจะไม่ทราบเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ 30 อัพไปแล้วดิฉันคิดว่าหลายคนจำเรื่องนี้ได้แล้วก็คุ้นกับซีรีส์เรื่องนี้นั่นก็คือเรื่อง Friends นั่นเองนะคะหรือภาษาไทยว่าข้ามฟ้ามาเชื่อมรักนะคะออกอากาศในปีพ.ศ.
2545 นะคะ มีออกอากาศในไทยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกระแสโด่งดังแล้วก็ฮือฮาไปทั่วเอเชียเลย แต่ตัวซีรีส์เนี่ยไม่ได้ยาวอะไรมากนะคะคุณผู้ชมเป็นมินิซีรีส์ที่มีความยาวเพียงแค่ 4 EP เท่านั้นค่ะนำแสดงโดยพระเอกเกาหลีชื่อดังนะคะ ขวัญใจสาวๆในยุคนั้นก็คือวอนบินนะคะ แล้วก็นางเอกสาวตากลมหน้าหวานนะคะฟุกดะเคียวโกะค่ะ โดยเรื่องราวยย่อๆเนี่ยก็คือเริ่มต้นที่อาซาอิโทโมโกะค่ะ เดินทางไปเที่ยวฮ่องกงกับเพื่อน แต่เพื่อนเนี่ยดันทิ้งโทโมโกะให้อยู่คนเดียวนะคะ จนในที่สุดโทโมโกะก็บังเอิญมาเจอกับหนุ่มเกาหลีนะคะ ชื่อคิมจีฮุนค่ะ เป็นชายหนุ่มที่มีความฝันอยากเป็นผู้กำกับนะคะ ซึ่งการมาพบเจอของทั้งสองคนเนี่ยมาจากความเข้าใจผิดนะคะ และเนื่องจากว่าโทโมโกะเนี่ยไม่มีเงินติดตัวเลยค่ะ จีฮุนก็เลยพาไปเลี้ยงมื้อค่ำนะคะ แล้วโทโมโกะก็เลยยื่นข้อเสนอที่จะเป็นนักแสดงให้กับภาพยนตร์ของจีฮุนนะคะ แล้วก็ความรู้สึกดีๆของทั้งสองคนก็ก่อตัวขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่สามารถสื่อสารกันได้มากมายก็ตาม ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นตำนานมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นการร่วมทุนระหว่าง TBS แล้วก็ MBC นะคะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคะ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็พาเอาสาวไทยเนี่ยคลั่งคุณวอนบินกันมากๆเลย รวมถึงหนุ่มไทยเองก็หลงไหลคุณฟุคดะเคียวโกะกันมากๆนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคุณวอนบินอายุ 46 ปีแล้วนะคะคุณผู้ชมเขาไม่ได้แสดงซีรีส์แล้วนะคะ ตอนนี้อำลาวงการบันเทิงไปแล้วก็คือไม่แสดงแล้วอาจจะรับงานพวกโฆษณาบ้างนะคะ เขาก็ไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ในชนบทนะคะกับครอบครัวของเขา ส่วนคุณฟุกดะเคียวโกะอายุ 41 ปีค่ะ อันนี้คือภาพปัจจุบันของเธอนะคะ ก็คือยังสวยอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม ยังคงเป็นนางเอกดาวค้างฟ้านะคะ แล้วก็รับงานแสดงอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้หายจากหน้าจอไปไหนนะคะ ผ่านมา 20 ปีเราแทบจะไม่เห็นซีรีส์ที่พระเอกเกาหลีร่วมงานกับนางเอกญี่ปุ่นสักเท่าไหร่จนในที่สุดค่ะคุณผู้ชม TBS ของญี่ปุ่นก็ได้ประกาศสร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาโดยใช้พระเอกจากทางฝั่งเกาหลีนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเรียกกระแสฮือฮาแล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆทั้งจากทางฝั่งเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเลยนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Eye Love You ค่ะ Eye ที่แปลว่าดวงตาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนำแสดงโดยนางเอกญี่ปุ่นนิไคโดฟุมิค่ะ แล้วก็พระเอกของทางฝั่งเกาหลีแชจงยอบนะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะมีซีรีส์ที่เรียกเรตติ้งถล่มทลายไปเมื่อปลายปีนะคะ ก็คือ Castaway Diva ของทางช่อง TVN นั่นเอง แล้วก็สตรีมมิ่งทาง Netflix นะคะ โดยครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของทางช่อง TBS เลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมที่เลือกนักแสดงจากทางฝั่งเกาหลีมาร่วมงานนะคะ เดี๋ยวเล่า เรื่องราวคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะโดยเริ่มต้นเนี่ยโมโตมิยะยูรินะคะสาววัย 30 ปีเนี่ยคุณผู้ชมเขามีความสามารถพิเศษนะคะหลังจากเกิดอุบัติเหตุโดยเธอเนี่ยสามารถที่จะได้ยินความคิดของหนุ่มๆเมื่อใดก็ตามที่เธอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของหนุ่มๆเหล่านั้นนะคะด้วยเหตุนี้ค่ะก็เลยทำให้ยูริเลิกสนใจเรื่องความรักไปเลยนะคะแล้วก็หันมาใส่ใจกับการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะและเพราะเธอเนี่ยก็มักจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้ยินความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขานะคะจนวันหนึ่งยูริได้เจอกับยุนแทโอค่ะคุณผู้ชมนักศึกษาชาวเกาหลีวัย 26 ปีนะคะที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็เป็นคนที่มีบุคลิกสดใสร่าเริงแล้วก็เป็นมิตรนะซึ่งยูริเนี่ยบังเอิญได้สบตากับเขาค่ะแต่ว่าสิ่งที่ได้ยินเนี่ยกลับเป็นภาษาเกาหลีซึ่งเธอฟังไม่รู้เรื่องเลยสักคำนะคะโปรดิวเซอร์นากาจิมะกล่าวถึงเหตุผลในการเลือกจงยอบมาเป็นนักแสดงนำเรื่องนี้ว่าเขาเป็นนักแสดงที่มีส่วนสูง 186 เซนติเมตรนะคะแล้วก็มีรอยยิ้มที่อ่อนโยนแล้วก็น่าดึงดูดมากๆนะคะรอยยิ้มของเขาเนี่ยสามารถทัชใจคนได้ส่วนจงยอบเองเนี่ยก็กล่าวผ่านทางสื่อญี่ปุ่นว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้แสดงซีรีส์ญี่ปุ่นซึ่งผมเองจะเพิ่มสีสันให้กับตัวละครยุนแทโอและจะทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีงามมากขึ้นค่ะนอกจากนี้ค่ะจงยอบยังได้พูดถึงนิคไคโดฟูมินะคะนางเอกของเรื่องอีกว่าเธอทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายและเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆและแม้ว่าจะมีอุปสรรคด้านภาษาแต่ผมก็หวังว่าจะสามารถสื่อสารด้วยหัวใจได้นะคะต้องบอกว่าการมาร่วมงานกับฝั่งญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมจงยอบเนี่ยต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างหนักเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยต้องพูดญี่ปุ่นทั้งเรื่องค่ะคุณผู้ชมซึ่งจงยอบก็ไม่ค่อยสันทัดญี่ปุ่นเท่าไหร่นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของเขานะคะส่วนวันที่ออกอากาศ I Love You เนี่ยจะออกอากาศตอนแรกนะคะในวันที่ 23 มกราคมปีนี้นะคะส่วนสตรีมมิ่งเนี่ยคาดว่าจะเป็นทางฝั่งของ Netflix นะคะเพราะว่าทาง Netflix ยืนยันมาแล้วว่าจะปล่อยสตรีมมิ่งซีรีส์เรื่องนี้ทั่วโลกเลยนะคะรอติดตามการร่วมงานครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้กันได้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความสุขจะกลับคืนมา เมื่อบ้านของเราสงบสุข ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลพื้นที่ชุมชน พบเห็นสิ่งผิดปกติโทรแจ้งสายด่วน 1341 ก่อนเกิดเหตุ ลดความสูญเสีย ลดความรุนแรง เพื่อบ้านของเรา
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านน้ำตกค่ะ ซึ่งก็เป็นผลงานการดีไซน์ของสถาปนิกชาวอเมริกันนะคะที่ชื่อว่าแฟรงค์ ลอยด์ ไรท์นะคะเมื่อปี 1935 นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น สถาปนิกคนสำคัญคนหนึ่งของโลกในศตวรรษที่ 20 เลยนะคะคุณผู้ชม โดยบ้านน้ำตกหรือว่า Coffman Residence นะคะถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของคุณไรท์เลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางรวมถึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของ Organic Architecture นะคะหรือว่าเป็นสถาปัตยกรรมออร์แกนิกค่ะที่ผสมผสานระหว่างศิลปะแล้วก็ธรรมชาติได้อย่างลงตัวค่ะ บ้านน้ำตกเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะของรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งอยู่ห่างจากพิตต์สเบิร์กไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 70 ไมล์นะคะคุณไรท์ได้ออกแบบบ้านหลังนี้ให้สูงขึ้นเหนือน้ำตกนะคะโดยสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2482 นะคะแล้วก็ใช้งบประมาณการสร้างประเมินไว้ราวๆ 1,400,000 บาทนะคะซึ่งงบประมาณเท่านี้เมื่อประมาณ 80 กว่าปีที่แล้วก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม โดยครอบครัวคอฟแมนค่ะได้ใช้บ้านน้ำตกแห่งนี้เป็นบ้านพักตากอากาศตลอดช่วงชีวิตของพวกเขานะคะซึ่งต่อมาในปีพ.ศ. 2506 ค่ะ เอ็ดการ์ คอฟแมน จูเนียร์ก็ได้บริจาคบ้านน้ำตกแล้วก็พื้นที่ธรรมชาติโดยรอบประมาณ 469 เอเคอร์ให้กับองค์กรอนุรักษ์ที่ไม่แสวงหากำไรในรัฐเพนซิลเวเนียนะคะแล้วก็เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมค่ะแล้วก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านน้ำตกนะคะที่ล้อมรอบไปด้วยพื้นที่ทางธรรมชาตินะคะแล้วก็ลำธารนะคะและเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมปี 2562 นะคะทางยูเนสโกเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ขึ้นทะเบียนบ้านน้ำตกนะคะแล้วก็อาคารหลังนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่ออกแบบโดยแฟรงค์ ลอยด์ ไรท์นะคะซึ่งมีหลังนี้ด้วยแล้วก็มีอีก 7 หลังนะคะของทางแฟรงค์ ลอยด์ ไรท์นะคะซึ่งจะอยู่ในรายชื่อของมรดกโลกนะคะคุณผู้ชมและนอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมบ้านน้ำตกค่ะยังถูกกำหนดให้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาตินะคะเพราะว่าเก่าแก่มาเป็น 80 ปีนะคะก็คืออยู่ในเครือจักรภพของสมบัติของเพนซิลเวเนียนั่นเองนะคะแล้วก็ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานสถาปัตยกรรมอเมริกันที่ดีที่สุดตลอดกาลอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งนับตั้งแต่การเปิดให้สาธารณชนเข้าชมเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2507 เนี่ยคุณผู้ชมบ้านน้ำตกเนี่ยก็ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ผู้เยี่ยมชมมากกว่า 6 ล้านคนทั่วโลกนะคะแล้วก็มีสถิติผู้มาเยี่ยมชมเนี่ยสูงถึง 125,000 คนต่อปีเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม รวมถึงเป็นผลงานชิ้นสำคัญของคุณไรท์เพียงชิ้นเดียวนะคะที่กลายเป็นสาธารณสมบัตินะคะโดยมีฉากมีงานศิลปะ มีเฟอร์นิเจอร์ต้นฉบับที่คุณไรท์เนี่ยออกแบบเองเพื่อให้เข้ากับบ้านหลังนี้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมนิตยสาร Times ก็ได้ชื่นชมการออกแบบของคุณไรท์นะคะผลงานชิ้นนี้นะคะว่าเป็นผลงานที่สวยที่สุดนะคะนอกจากนี้ยังติด 1 ใน 28 สถานที่ที่คนเราจะต้องไปชมก่อนตายของสมิธโซเนียนอีกด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านน้ำตกแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมยังเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เรียกได้ว่าใครๆเนี่ยก็อยากจะไปชมนะคะ แล้วก็ เป็นติดต่อกัน 2 ปีนะคะนั่นก็คือปีพศ 2509 แล้วก็ปี 2534 อีกด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันแล้วก็ทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ